ติดตามเรื่องของชีวิตของแมวนักผจญภัยกันหน่อยครับ เจ้าหมูทะจำกันได้หรือเปล่าครับ เจ้าหมูทะเป็นแมวที่พลัดหลงมาจากอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาแล้วคนมาเจอที่ทางด่วนในกรุงเทพมหานคร ล่าสุดตอนนี้เดินทางกลับด้วยรถไฟถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วนะครับ ส่วนเจ้าของเองเขาบอกว่าต้องทำตามที่มีการบนเอาไว้ก่อนหน้านี้ คือเจ้าของบนเอาไว้ว่าถ้าหากว่าเจอเจ้าหมูทะจะงดกินเนื้อสัตว์เป็นเวลา1ปีครับ หลังจากพบตัวแมวที่ชื่อว่าเจ้าหมูทะ คือจริงๆเจ้าของอยากจะตั้งชื่อว่าเจ้าหมูกระทะ
ครับ
แต่อยากได้2พยางค์
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไป สรุปแล้วก็เลยชื่อเจ้าหมูทะเนี่ยนะครับ แมวตัวนี้หายออกจากบ้านในอำเภอหาดใหญ่มานานกว่า1เดือน แล้วก็มาเจอที่ทางด่วนที่กรุงเทพเนี่ยครับ แม้จะยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่า แล้วตัวนี้มาที่กรุงเทพได้อย่างไง แต่แมวและเจ้าของก็ได้พบกันแล้วนะครับ นางสาวจิรัตน์สบกปิติพิพัฒน์ คนที่เป็นเจ้าของหมูทะเดินทางมารับเองถึงกรุงเทพ แล้วก็พากลับหาดใหญ่โดยรถไฟนะครับ คือในโพสต์เนี่ยบอกว่าแม่ตังไม่มีแล้วนะฮะ
อ๋อ
ต้องนั่งรถไฟแล้วกันนะ บินไม่ไหว
ครับ
คือบินมารับแต่ว่ากลับเนี่ยต้องกลับรถไฟด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้ถึงที่หาดใหญ่แล้วครับ เดินเล่นนอนทุกอย่างตามปกติ
อืม
ไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวอะไรเลยครับนี่
เราคิดไหมว่าจะไปถึงกรุงเทพแล้วก็เจอได้กลับมา
ไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เห็นข่าว คือผู้ใหญ่เขาก็ถามทางพี่จราจรที่เขาเจอน้องอะค่ะเขาก็ถามว่าน้องแน่ใจไหมชัวร์ไหมว่าใช่น้องหมูทะใช่แมวของน้อง เพราะว่าระยะทางมันค่อนข้างไกล900เกือบพันโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้พี่เขาคอยเช็ค พี่เขาก็น่ารัก พี่เขาออกเวรไปแล้วก็กลับเข้ามาให้อะค่ะ คอยถ่ายรูปส่งมาว่าแบบเออมุมนี้มุมนี้มุมที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องอะค่ะ ที่เราจำได้เราก็ให้เขาถ่ายมา
คือแมวถ้าออกจากบ้านไป1เดือนไม่มีคนเลี้ยงเจ้าของมองว่ายังไงก็ไม่น่าจะอ้วนตุบได้ขนาดนี้
อืม ครับ ครับ
ต้องมีคนเลี้ยง คือตอนแรกจำไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าหุ่นเนี่ย
เออ เปลี่ยนไป
ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
<laughs> เปลี่ยนไปนะครับ เขาก็เลยสันนิษฐานว่าที่ไปกรุงเทพได้น่าจะติดรถใครไป โดยที่เจ้าของรถเนี่ยไม่รู้ตัว
อืม
แล้วก็น่าจะมีคนที่ดูแลต่อด้วยนะครับ ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ เจ้าของเขาบอกว่าหลังจากที่ไปบนบานให้เจอหมูทะ จากนี้ก็ต้องแก้บนให้กับเจ้าหมูทะนะครับ งดกินเนื้อสัตว์เป็นเวลา1ปี และจากนี้ก็จะคอยระมัดระวังไม่ให้หมูทะออกจากบ้าน เพราะกลัวหมูทะจะหนีเที่ยวอีกครับ
เออแต่ไม่ต้องถึงขั้นเปลี่ยนชื่อนะจากหมูทะเป็นน้องมังอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ <laughs> เปลี่ยนไกลไปนะคุณวีริศ
ครับเพราะ
อ๋อ
ชื่อหมูทะเหมือนเดิม
เจ้าของไม่กินเนื้อแล้วไงเนื้อสัตว์ใช่ไหมฮะเออเป็นเวลา1
ค่ะหนึ่งป
ปี
ี
ครับ